สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา กับการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆของน้องแอ้มชลธิชาในวันนี้นะครับเป็นอีกวันสำหรับการพักผ่อนของน้องแอ้มชลธิชาและทีมงานทุกคนนะครับหลังจากที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันสบายๆที่น้องแอมออกไปเที่ยวทะเลก่อนที่จะมีคิวงานต่อไปที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนและทางช่องของเราจะมีภาพบางส่วนที่น้องแอมและทีมงานไปเที่ยวทะเลมาฝากคุณผู้ชมนะครับ และสถานที่ที่น้องแอมไปเที่ยวก็คือหาดตาแหลมเกาะล้านและที่นี่คือชายหาดที่สวยมากเลยทีเดียวนะครับและจะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชายหาดมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับและนี่คือภาพล่าสุดที่น้องแอมไปเที่ยวก่อนที่จะเดินทางกลับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมเป็นบางส่วน หากมีภาพความน่ารักแบบนี้อีกทางช่องของเราจะนำมาฝากคุณผู้ชมในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ